I'm the realest one that's repping. Oh my God, oh my God. If I die, I'm a legend. When they lay me down to rest, I know I was always repping. Oh my God, my whole life, my
สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับช่อง Winner Racing นะครับ วันนี้เราจะมาให้ดูเสื้อฝา mio ลูก หกห้า ชักสาม วาสามสองยี่แปดนะครับ ต่อจาก อี พี หนึ่ง ที่เราได้ทำการซ่อมฝานี้เบื้องต้น แล้วก็ ทำการพอกข้างปอตีปอกขนาด เจ็ดสิบ มิล นี่นะครับ อันนี้คืองานที่เสร็จเรียบร้อยแล้ว นี่นะครับ จะประมาณนี้ เสื้อถ้าทำจากที่นี่ไปเนี่ย ผมจะขอเวลาให้ลูกค้าเนี่ยขี่รันอินประมาณ สี่ถึงห้า วันนะครับแล้วค่อยอัดค่อยซัดตามใจลูกค้าเลย นี่นะครับ อันนี้ลูกค้าบอกว่าชักยืดสามมิลโดยใช้สลักเดิม เอ้ย ใช้ก้านเดิม แล้วก็ยืดสลักเอา เราก็จะจัดลูกปืนผ่าตัวนี้ไปให้ ลูกค้าจะได้ไม่ต้องอ่าเสียเวลาผ่าลูกปืนนะครับ ก็เดี๋ยวเราเอาลูกปืนผ่าไปให้เลยสำเร็จ แค่ไปเจียปลายก้านนิดหน่อยแล้วก็ประกอบอ่าอัดก้านได้เลยครับ นี่นะครับ อันนี้เป็นเสื้อปอกขนาด เจ็ดสิบ มิล ยาวกว่าเสื้อปลายตรงนี้เนี่ยจะยาวกว่าของเดิมประมาณ สาม มิลนะครับ ผมจะเผื่อไว้ให้ อ่าใส่ปากเกนชักยืดนี่นะครับ นี่ครับผม อันนี้จะเป็นงานเสื้อนะครับ ปอก เจ็ดสิบ มิล ใช้ลูก ซี บี อาร์ ลูกสูบเนี่ยเราจะมีให้เลือกอยู่สองแบบ ถ้าก้านเดิมเนี่ยมันเป็นสลัก สิบห้า ต้องใช้ ซี บี อาร์ ครับผม ส่วนลูกค้าที่ชักยืดถาวรมา เราต้องการลูกบอสนี่นะครับ อันนี้เป็นลูกบอส อันนี้ลูกบอสไซส์ร้อยขนาดหกสิบ อ่าหกสิบหกมิล standard จะอยู่หกสิบห้า นี่นะครับ ส่วน ซี บี ไซส์ร้อยห้าสิบ ลูกจะอยู่ขนาดหกสิบห้ามิลนะครับ อ่ะ เรามาดูฝากันต่อ ฝานี้เราก็ได้ทำการซ่อมให้เรียบร้อยแล้ว ก็จะออกมาประมาณนี้ครับผม นี่ครับ นี่ครับผม มันก็ นี่ครับ ฝานี้เสียตรงที่ ลูกค้าเนี่ย ผมจะบอก ทุกๆท่านเลยนะครับว่า เวลาเราเปิด pot เนี่ย pot เนื้ออลูมิเนียมที่เกาะ ตรงบ่า ที่อยู่ด้านบนนี้นะครับ อย่าอย่าพยายามเปิดให้มันบางหรือว่าเห็น ขอบบ่านะครับเพราะว่า เวลาดอกวาล์วทำงานเนี่ย บ่าวาล์วข้างบนเนี่ยมันจะทรุดลงไป นี่นะครับ เวลาเปิด pot พยายาม ให้เหลือเนื้อ หรืออลูมิเนียม ด้านบนนี้ไว้นะครับเพื่อให้บ่าเนี่ยมันมีที่เกาะ นี่นะครับอันนี้ลูกค้าเปิดมาโอเวอร์แบบ ผมก็ไม่มั่นใจว่า จะไอ้นี่ไหม แต่ว่าเราก็ทำการซ่อมให้เรียบร้อยแล้ว นี่นะครับ เราก็ได้ทำการพอก ส่วน สปริงวาล์วสามารถไปใส่พวกโซนิกได้เลยนะครับ เพราะว่าผมทำหลังวาล์วให้เรียบร้อยแล้ว นี่นะครับ ค้อนวาล์วไม่ต้องตัดไม่ต้องเจียครับสามารถใส่ได้เลย นี่นะครับผม เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ mio ต่อจาก อี พี ที่แล้ว เสื้อฝา mio ลูกหกห้าวาล์วสามสองยี่แปดชักสาม นี่นะครับ ก็ถ้าชอบคลิปนี้หรือสนใจ ส่งมาทำติดต่อได้นะครับ ก็ผมฝากกดติดตามกดแชร์กดถูกใจให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับ